ครับผมสวัสดีคุณแม่นะครับวันนี้นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะ ได้หญ้าไปให้ช้างหรือเปล่าครับคุณแม่จ๋านะครับเพราะว่าเครื่องก็ ทั้งเครื่องนะครับทั้งตัวเครื่องนะครับผมนะครับ ตัดไปซ่อมไปนะครับเดี๋ยวนี้ยังตัดไม่ได้เลยดึงยังไม่ติดนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แฮนก็มาหักอีกนะครับ ใส่รถมา นี่ยังไม่ได้หญ้าทักกะติดเลยนะครับผม ก็จะได้กลับบ้านเฉยๆครับวันนี้เช้านี้ครับผม ดูจาก เพื่อนๆก็ ไม่มาครับวันนี้เพื่อนๆก็ไม่มานะครับพอที่จะได้ อาศัย ตัดให้หน่อยนะครับก็ไม่มีมาครับวันนี้ นะครับคงต้องได้กลับบ้าน ตัวเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไป <coughs> ซ่อมดูนะครับผมไปซ่อมดูก่อน แต่อย่างนี้ดึงยังไงก็ไม่ติดนะครับ ครับผมคงต้องกลับบ้านมือเปล่าแล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาตัดหญ้าอยู่แถวแถว ในปางให้คุณยายได้กินก่อนนะครับนี่ครับผม อันนี้ก็หัก นะครับ เครื่องก็ดึงไม่ติด โอ้ชีวิต ไม่ได้ลาม่านะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋านะครับเป็น เขาเรียกว่ามันก็มีบางครั้งนะครับกับ ชีวิตควานช้างนะครับผมนะครับแต่ว่าเราก็ต้องกลับเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรมานะครับ เราก็อาศัยเครื่องตัดนะครับ เราก็ไม่ได้เตรียมเกี่ยวเตรียมอะไรมาเสริมนะครับ แต่พอมาถึงแล้วมันก็เกิด อุบิเหตุนะครับ แต่ว่ามันก็ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับวันนี้ก็เลยเสี่ยงมาดูอีกนะครับดึงดูก็ติดดีนะครับ แต่บางที่สำคัญก็คือมา แฮนหักอีกนะครับก็เลยต้องกลับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตัดแถวแถวใช้มีดตัดอยู่แถวบ้านก็ได้นะครับผม ครับผมนะครับนี่ก็คือหญ้านะครับที่เราปลูกเอาไว้นะครับเพื่อ เอายามจำเป็นจริงๆนะครับผมไม่ว่า ฝนตก ไปไม่ได้นะครับผมเราก็มาตัดหญ้าสำรองของเรา นะครับแต่ว่า เราก็ไม่ค่อยอยากตัดนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับ ถ้าฝนตก ไปไม่ได้ถึงจะได้ตัดแต่วันนี้ก็ต้องตัดแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าคุณยายกับน้องรุ่งเรืองก็ คงไม่มีหญ้ากินครับไม่ตัดวันนี้นะครับเอาเดี๋ยวเรามาตัดกันครับผม วันนี้ก็ พอได้กินก่อนนะครับผมก็เรียกว่า แก้ขัดไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม วันนี้ก็พอได้กินพอสมควรทั้งสับปะรดด้วยหญ้าด้วยก็โอเค นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ ควาญโก้ด้วยนะครับคุณแม่จ๋า สู้ๆครับ มาถึงคุณยายแล้ว คุณยายเป็นยังไงบ้าง โอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสเลย สวัสดีคุณแม่นี่สวัสดีตอนเช้าหน่อยสิสวัสดีจ้าโอ้โหรู้สวัสดีด้วยแม่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เอาสวยๆสวยๆ โอ้โหสวยๆเอาสวยหน่อยสิ ทำเป็นด้วย แต่ทำเป็นอย่างนี้อันตรายนะนี่ที่กอดมือเอาไว้นี่ <laughs> อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณยาย กอดมือไว้อย่างนี้นะครับต้องอยู่ระยะห่างนะครับผมเพราะว่าถ้าปล่อยมือมานี่ก็คือ กระเด็นโอ้ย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  ไหนไหนไหนลองย่อขาสิย่อขาสิ เออ โอ้แม่น่ารัก แม่น่ารักด้วยฟังออกด้วย ย่อขาสิย่อขา เอาสวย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  เอาขาด้วยขาด้วยขาขาขา ถอยถอยไปก่อนถอยไปก่อน เอาขา เออ โอ้โห คุณยาย อะไรจะน่ารักขนาดนี้ ทำเป็นด้วย โอ้ เดี๋ยวไปบ้านเราเดี๋ยวต้องไป เข้าโรงเรียนใหม่แล้ว เผื่อได้ ออกไปโชว์ตัว นะคุณยาย ต้อง entertain บ้างนะคุณยายนะ ไม่ใช่ว่าจะกินอย่างเดียวเด้อ ต้องช่วยพ่อควาน entertain หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณแม่ได้ดู ได้ยินไหม นี่ มาดูสาวน้อยเราหน่อย สาวน้อยของเราเป็นยังไงบ้าง ไหนโชว์ตัวสิ โชว์ตัวสิรายงานตัว สวัสดีค่ะก่อน เต้นหน่อยเต้นหน่อยอะเดดีดึงอะเดดีดึงดื้อดีดื้อดีดึงโอ้โหหิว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 โอเคลูกโอเคอ่ะ ลองท้องก่อน นี่ครับ ไปตัดหญ้าไม่ได้หญ้าครับผม ได้กลับมาตัดที่บ้านเอง นี่ สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวเราด้วยนะครับคุณแม่จ๋า